ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ
สวัสดีจ้าแม่ค้า
กินน้ำแก้วเดียววันนี้
วันนี้ไม่ได้เป็นแม่ค้ามาแจกใช่ไหมวันนี้ไม่ได้สวย
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
เนี่ยคนที่เอามาแจกหน้าตาจะสวยนะยิ้มอะไรก็สวยทุกคนเพราะเป็นการทำบุญเป็นกุศลให้แก่มหากุศลนะครับ ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
เดี๋ยวเอานี้มาให้ก่อน
เพราะที่ เท้าทางกายครับพี่น้องเรามาร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนาในเรื่องบุญกุศลเนาะที่ทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันนะครับท่านสาธุชนคนใจบุญท่านใดที่เดินทางเข้าบริเวณวัดคลองกำโดยเฉพาะอาณาเขต
ร้านขนมจีนเยอะมากครับร้านขนมจีน นี้เป็นน้ำส้มนะครับ
ประเทศไทยที่วัดดอนคลองกำของเราที่ตั้งอยู่ในอำเภอปลวกแดงโอ้ยวันนี้เอาอะไรมาแจกครับ
นี่เป็นต้นขนม
อ๋อบริษัทของโทนีนะมาร่วมด้วยช่วยกันน้องมาทำบุญด้วย อ๋อพยายามมือขอครับอ้าวอย่างนั้นก็ไปพยายามมือของที่ก็ฝากเลย นะครับอนุโมทนาสาธุร่วมด้วยช่วยกันในแจกของมาทำโรงทานให้แก่ชาววัดของธรรมที่เราสวัสดีเจ้าวันนี้เอาอะไรมาแจกจ้า
เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ
ยำลูกชิ้นนะวันนี้เราแจกยำก่อนลูกชิ้นนะอ๋อลูกชิ้นกำลังอยู่ไม่ว่าแจกยำไปก่อนแล้วเดี๋ยวลูกชิ้นตามกลับมาเนาะ
อันนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ ถ่ายลงไปเรื่อยแล้วครับ
อนุโมทนาสาธุ
ไม่มีอะไรลง
ที่อยู่ในนี้ อ๋อพวกนี้ พอเอาของน้ำอยู่แกนี่อยู่
เอาน้ำมันมาแล้วครับน้ำมันพืชมาแล้วครับ
อำเภอปลวกแดงมาด้วยกันจ้าอนุโมทนาสาธุอันนี้แจกอะไรครับเนี่ย
ไปดูน้ำมันพืช ไม่ใช่ไข่น้ำมันพืช
เฉาก๊วยนมสดนะครับเชิญครับท่านใดมีหวยอยากจะ ชิมเฉาก๊วยนะครับเฉาก๊วยร้านนี้ถ้าท่านชิมแล้วไม่ออกทางผิวหนูเนี่ยเฉาก๊วยไม่ออกทางผิวถ้าออกทางผิว ก็มันจะยังไง อันนี้ถ้าทานแล้วอร่อยนะครับก็อนุโมทนาสาธุมาจากที่ไหนที่นี่แดนไกลหรือแดนใกล้ห้องกลางนี้เองเนาะอ๋อแม่ที่นี่เองอยู่ในค่ายเองเนาะอนุโมทนาสาธุส่วนบุญกุศลเนาะที่สิ่งใดไว้สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่อยากให้มีก็ขอให้ได้มาที่อยากให้ทองขอให้ทองนะครับให้หลั่งไหลเทมาเหมือนฝนที่ลาอะไรที่หลั่งมาจะเป็นไปนะครับอ้าวด้านหลังจ้าอนุโมทนา อ้าวครูออยอยู่ไหนมีญาติจะมาหาจากแดนไกลนะครับท่านเดินทางมาจากสู่เขตประเทศไทยจะมาหาครูออย เชิญครับ
แจกแล้วครับ
อ๋ออันนี้เป็นการเตรียมการที่จะ
อันนี้จะเป็นน้ำมันพืช
ไปข้างหน้าใช่ไหมหรือข้างหน้าเราอยู่ตรงนี้เลย
กับไข่นะครับ
ข้างหน้าเราอยู่ตรงนี้เราหรือข้างหน้าเราอยู่ตรงนู้นข้างไหนข้างหน้าข้างหลัง อ้าวพี่น้องพี่น้องที่จะร่วมช่วยกันรับประทานอาหารข้างหลังข้างหน้ามีเหมือนกันท่านเดินดูให้ครบนะครับอันนี้ก็มาหนูมาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ นะ อ๋ออยู่พี่น้องอยู่คลองตันนี่เองโอ้มาร่วมด้วยช่วยกันมาแจกของเชิญนะครับครั้งนี้ของอร่อยอร่อยแจกฟรีนะครับวันนี้เราไม่ขายนะครับวันนี้เรามาแจกฟรีนะครับทุกท่าน มาม่าเกาหลีท่านบอกมาม่าเกาหลีแจกฟรีเท่านั้นวันนี้นะครับวันเดียวเอาอันนี้เอาอะไรมาแจกครับโอ้โหเต็มโต๊ะเลยเอาอะไรมาแจกครับอ๋อมาทานอย่างเดียวอ๋อไม่เป็นไรครับวันนี้ของมีขายของเรามีแจกเยอะโอ้ยอันนี้หน้าตาคนคุ้นเนาะวันนี้มาแจกหมี่แดงเนาะ อนุโมทนาสาธุเนาะร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องอยู่วัดกัน
แถวนี้เป็นระเบียบ มาเด้อผู้ใดอยากได้ใคร
นี่เดี๋ยวถ้าแจกไปหมดลุงขอไปนะลุงมีหลายบ้าน แต่บ้านคนนะ อย่าไปชี้ใจอย่าไปยิ้มโอ้โห เอาทางนี้ไม่มีครับด้านหลังไม่มีครับนะครับมาร่วมตัวชวนกันมารับของนะครับอยู่ด้านหลังนี่นะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างภายในวัดคลองกำของเราแจกฟรีเว้นแต่คนมาแจกเท่านั้นเองที่เราจะไม่แจกฟรีนะครับนอกนั้นแจกฟรีหมด อนุโมทนาสาธุส่วนบุญส่วนกุศลที่มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะมาทำโรงทานด้วยกันต่อพี่น้องนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับมาร่วมด้วยกันมาทำโรงทานวันนี้นะครับโอ้โห ไม่ใช่แต่อยู่แต่ข้างหน้าด้านนี้ครับข้างหลังข้างหลังโน้นข้างหลัง
พี่ขอทางหน่อย
ที่โน้นก็มีอีกเยอะมีเป็นร้อยเลยนะครับนี่ผลไม้น้ำสีมาจากไหนครับ อ๋อครับ ที่ไหนครับ
ข้างในอีกนะครับข้างในก็มีนะครับ
อยู่ที่ไหนเอ่ยก็ตัดคุณคนสวยๆเนี่ยไปสัมภาษณ์หน่อยเนาะเป็นคนที่สวยโดยเฉพาะคนที่สวยใจบุญใจกุศลมาร่วมด้วยช่วยกันลงทานแจก อ๋ออันนี้มาจากไหนครับเนี่ย โอ้ไล่ตีเล็กเลยอยู่ครับวันนี้มาแจกที่มาขาย เอามาขายวันนี้มาขาย มีคนพิษก็เลยแจกฟรีแจกฟรีนะครับท่านใดที่ต้องการจะชิมสับปะรดนะครับก็ขอเชิญนะครับทุกท่านด้านหน้าด้านหลังนะครับวันนี้มาแจกของนะครับสวัสดีครับมากินอย่างเดียวไม่เป็นไรครับนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันทำบุญนะครับท่านดักท่านหนูมาแจกที่ไหนลูก มาจากที่ไหนกันเนี่ย มาแจกของที่วัดคลองคำ
เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในครับ
มาจากที่ไหนกันเอ่ย อยู่คลองคำนี่เองปาโททำไมไม่เคยเจอหน้าเจอตาเนี่ยนะคนมาทำบุญแล้วมันสวยขึ้นเยอะก็จำกันไม่ได้แต่คนธรรมดาไม่ได้ทำบุญก็พอจะจำกันได้สวัสดีจะอนุโมทนาสาธุเนาะส่วนบุญสุขไอ้หนูเอาอะไรมาแจกหนูเอ้ยหนูเอ้ยเอาอะไรมาแจกเอาอะไรมาแจกลูก
อันนี้อะไรเอ่ ย ก๋วยจั๊บ
โอ้อันนี้แม่ มาให้จะมาส่งให้ลุงลุงบอกไม่ต้อง ลุงไม่มีฟันอยู่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอามาร่วมอะไรนี้เขาเรียกอะไรทำตัวมาที่สองนะครับ ทำตานะครับโอ้โหมาจากที่ไหนนี่ มาจากไหน อ๋อ อยู่ที่นี่อยู่ใกล้ๆหน้าคุณตาครับของวันนี้ถึง มาของแจกมาเอาของมาแจกท่านสาธุชนที่เดินผ่านไปผ่านมาในตั้งเลยทั้งหมดเนาะโอ้โหเยอะวัดนะครับท่านใดที่เห็นนะครับทำบุญเสร็จแล้วนะครับทำบุญร่วม ทำบุญกันถึงร่วมกันแล้วก็เดินนะครับมาร่วมรับประทานอาหารนะครับมารับของแจก
ร้านเหลือเยอะมากเลยนะครับ
บริเวณ
ที่ยังไม่แจก
ของเรานะพี่น้องคนใจบุญทุกท่านที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาออกโรงทานครับแจกฟรีนะครับแจกฟรีวันนี้ของจริงนะครับแจกฟรีแจกฟรีอันนี้แจกฟรีใช่ไหม
ก็แจกขนม ดูแถวแจกไข่กับน้ำมันพืชครับ
หนูมาจากที่ไหนจ๊ะ ลืมไม่ได้ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับแต่วันนี้รู้ว่าอยู่ในบริเวณนาบุญเนาะของวัดคลองกลางแต่เมื่อวานที่ผ่านมาหรือเดือนที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาไม่รู้อยู่ที่ไหนเนาะก็ไม่เป็นไรเราอยู่ในบริเวณวัดคลองกลางของเรานี่เนาะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาแจกของอ้าวอันนี้ เอาอะไรมาทำโรงทานเอามาแจกยา ยำหนมจีนท่านใดที่ นอกจากยำขนมจีนแล้วท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาหิวโหยนะครับ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
น้ำก็แจก ฟรี นะครับพี่น้องนะครับทุกท่านที่มาร่วมด้วยช่วยกันร่วมทำโรงทานนะครับของวัดโครงการของเราปีนี้แจกฟรีทั้งหมดนะครับท่านใด ที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับของบริเวณวัดโพคำนั้นแจกฟรีนะครับวันนี้ไม่มีขายนะครับวันนี้ไม่มีขายนะครับวันนี้แจกฟรีเท่านั้นแจกฟรีเท่านั้นแจก
แต่ละคนเต็มไม้เต็มมือกันเลย
วันนี้แจกอย่างเดียวใช่ไหม ครับ
เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จะไปหาอะไรกินแล้วครับ
อ๋อ มาใหม่ที่อ้าวสวัสดีครับโอ้นี่ท่านสาธุชนคนยังมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
หิวแล้ว
มาแจกฟรีวันนี้เอาอะไรมาแจกเอาคนมาแจกหรือเอาของมาแจก อ้าววันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันมาทำบุญผ้ากฐินร่วม เนาะอนุโมทนาสาธุจากพี่น้องนะครับมาทุกสารทิศนะทุกสิ่งที่มาตั้งแต่ทิศนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันมาออกโรงทานมาทำบุญเสร็จแล้วก็ยังมาออกโรงทานแจกให้พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาครับ
ขนมนี้ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว โอ้
ซึ่งเป็นบุญเป็นกุศลมหากุศลอันยิ่งใหญ่ นะครับอะไรเทศกาลทอดกฐินนั้นไม่มีเวลาแค่